สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ปลาวาฬชาวนาพันล้านจากจังหวัดยโสธรค่ะทุกคน วันนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะอะไรคะวันนี้แม่ปลาวาฬเนี่ยนะได้รับเกียรติจาก นักเขียนบทค่ะทุกคนแล้วก็ผู้กำกับละครนะคะ วันนี้ที่จะมาแชร์และแบ่งปันประสบการณ์ 3 หลักใหญ่ๆในการแก้ปัญหานะคะทุกคนนะ ได้ทุกสาขาอาชีพเลย ไม่ใช่เฉพาะชาวนานะ เพื่อนๆทุกคนที่มีอาชีพอะไรก็นำไปใช้ได้ค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเจอกับพี่หนกกันเลยแล้วกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ คุณหนกนะคะกนกศรวรรณศิลป์ โดยปกติเป็นคนเขียนบทละครโทรทัศน์ บทสารคดีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นครูสอนเขียนบทแล้วก็สอน acting ค่ะ เมื่อก่อนก็ทำหนังทำละครทำอะไรอยู่เรื่อยๆนะคะ นะคะ ก็อย่างที่ประวานได้พูดไว้นะคะ ประวานอยากรู้ว่า 3 หลัก ที่จะช่วยให้การพัฒนาการแก้ไขปัญหา ต่างๆเนี่ยในการดำเนินชีวิตในการดำเนินธุรกิจหรือการอาชีพต่างๆเนี่ยมันมี3หลักที่จะต้อง ทำนะคะเพื่อที่จะให้มันก้าวต่อไปแล้วประสบความสำเร็จนะคะก็คือ 1 empathy empathy คือการเปิดหูเปิดตาเปิดใจ
Empathy
empathy
<laughs>
รับรู้รับฟังปัญหาของคนรอบข้างคนที่เกี่ยวข้องคนที่ทำงานกับเรา
อืม จ้ะ
หรือคนที่เราจะต้องไปแก้ไขปัญหากับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คือเราจะต้องรับฟังก่อนอะ
อื
คือไม่ใช่ว่าเหมือนกับเด็กนะ
ม ค่ะ
เด็กพูดไอ้นู่นไอ้นี่แต่เราไม่รับฟังเลยเนี่ยก็แสดงว่าเราปิดหูปิดตาแล้วเมื่อไหร่มันจะแก้ปัญหาได้ไม่มีทางเพราะว่าคุณไม่รู้ปัญหาที่แท้จริง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ จ้ะ
หรือคุณไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริงใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องนิ่งๆแล้วก็เปิดยิ้ม
อืม อือหือ
รับฟังเขาก่อนนะคะรับฟังเขาก่อนว่าปัญหาคืออะไรยังไงใช่ไหมคะเพราะว่านั่นคือข้อมูลดิบที่คุณต้องเอามาวิเคราะห์ใช่ไหมคะพอรับฟังแล้วเนี่ยเขาก็อย่างน้อยเขาก็พูดให้คุณรู้นะเขาก็เปิดใจเหมือนกันที่กล้าที่จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนะเพราะเขาไว้ใจคุณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกความจริงได้ใช่ไหมคะเราก็จะได้ความจริงจริงๆเนี่ยที่เขาไม่ปิดไม่ปกปิดอะไรอย่างเงี้ยโอเคเมื่อรับฟังแล้วเราก็เอาข้อมูลนั้นมานะคะแล้วก็เปิดโอกาส
อ๋อ
empower
Empower
ใช่ เขาก็เปิดโอกาสให้เขามามีส่วนนะคะให้เขามาแสดงออกให้เขามาสร้างสรรค์ให้เขาอยากทำอะไรอ้าว
ค่ะ อ๋อ
ร่วมกันอ่ะคุณเราให้คุณค่าของเขา
อ๋อ ค่ะ
พอให้คุณค่าของเขาแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขามีคุณค่าถูกปะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำอะไรในสิ่งที่เขารู้สึกเขาภาคภูมิใจ
ค่ะ อา
นะเขาก็จะไม่เลือกทำอะไรที่มันด้อยค่าใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ
ค่ะ
empower พอ empower แล้วเนี่ยคนเรามันมีคุณค่าละนะมันมีโอกาส
ค่ะ
ได้แสดงออกได้ทำสิ่งที่ดีงามอะไรต่ออะไรเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นก็คือมันก็จะเกิดความผูกพันนะคะเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับเรา
ค่ะ อา
จับมือกันไปด้วยกันนะเขาเรียก
ค่ะ
engagement
Engagement
ก็คือเข้ามามีส่วนร่วม
<chuckles> ค่ะ
ร่วมทุกอย่างร่วมทุกข์ร่วมสุขเนาะ เหมือนอย่างสมัยก่อนก็ร่วมน้ำสาบาน
จ้ะ จ้ะ
นะไปไหนไปกันเข้าใจไหม
พี่หนก พี่หนกส่วนใหญ่คนเนี่ยจะร่วมแต่สุขนะเออแต่เวลาทุกข์นี่จะไม่ค่อยร่วมกันเลยนะ
<laughs> ไม่ร่วมนะแต่อันเนี้ย
เออ
engagement เพราะว่า
Engagement
เพราะเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเขามีพลังเขามีส่วนช่วยคุณคุณมีส่วนช่วยเขาเพราะฉะนั้นมันทิ้งกันไม่ได้นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ในการแก้ปัญหาบ้านเมืองเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะไม่ว่าใครจะออกความคิดเห็นยังไงไงฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนไม่ใช่ด่าอย่างเดียวด่าอย่างเดียวใช่ไหมไม่พอใจอ่ะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ความคิดไม่ตรงกับเราเนี่ยเสร็จเลยมันก็ตีกันทั้งปีใช่ไหมคะเนี่ยก็คือลักษณะของการพัฒนาการแก้ไขปัญหาในยุคปัจจุบันเนี่ยมันขาด3สิ่งนี้ไม่ได้แล้วมันก็จะได้เกิดการผูกพันนะทำอะไรก็คิดถึงซึ่งกันและกันคิดถึงองค์รวมใช่ไหมคะก็3สิ่งนี้แหละจะทำให้คุณแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ก้าวไปสู่เป้าหมายความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มีพลัง
จ้ะ จ้ะ อ๋อ ค่ะ จ้ะ อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้สามสิ่งนะสามสิ่งที่พี่หนกพูดเมื่อกี้เนี่ยหนึ่ง
โอเค ค่ะ ฟัง
ฟังสอง
เขา ฟังแล้วก็ให้โอกาส
ให้โอกาส
นะแล้วก็3ก็คือการเข้ามามีส่วนร่วม
อ๋อ
ทุกคนจะเข้ามามีส่วนร่วมกันเองนะคะโดยความผูกพันกันอะไร
จ้ะ ว้าวค่ะ
ค่ะ อืมอืม
ขอบคุณพี่หนกมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปัน3หลักในการแก้ปัญหาให้กับทุกสาขาอาชีพเลยเนาะ
อืม
โดยเฉพาะโอ้ปาวานวันนี้นะในฐานะที่เป็นชาวนารู้สึกว่ามีประโยชน์มากเลยนะ
อืม อืมใช่
ปาวานเองก็จะได้นำไปใช้ในกลุ่มของปาวานว่าปาวานไม่ได้ทำงานคนเดียว
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ขอบคุณพี่หนกมากๆเลย
เราอยากช่วย
จ้ะ
กลุ่มชาวนามากๆเลยนะเพราะว่าเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มใหญ่มาก
อ่ะฮะ
องค์กรก็ใหญ่มากแต่ก็ยังถูกกระหน่ำเนาะ ถูกกระหน่ำเนาะมีคนเข้ามาลุมอะลุมเป็นเค้กเห็นว่าเป็นเค้กอะไรอยู่เรื่อยๆแล้วพวกเราก็ไม่ค่อยมีความรู้กันเท่าไหร่นะคะ
อื ม จ้ะ
แต่เดี๋ยวนี้ ชาวนาไม่ละพยายามอัปเกรดตัวเองขึ้นมาให้มีความรู้มากขึ้นให้มีความสามารถมากขึ้นแล้วจริงๆแล้วก็คือต้องอาศัย
ค่ะ ค่ะ
engagement จากลูกหลาน
ค่ะ
ลูกหลานต้องเข้ามามีส่วนนะมาผูกพันกับเรามาอะไรนะเขาก็ว่าเพราะว่าเขามีเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยใช่ไหมไอ้รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะเงียบมันจะไม่เก่งในเรื่องเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นต้อง engagement กัน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ EP หน้าเดี๋ยวจะได้เชิญพี่หนกมาร่วมแบ่งปันแล้วก็มาช่วยชาวนาแก้ปัญหาอีกนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณพี่หนกมากๆเลยจ้า
ยินดี สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้เพื่อนๆก็ได้รับ3หลักใหญ่ๆในการแก้ปัญหาให้กับทุกสาขาอาชีพไปเรียบร้อยนะคะจากพี่หนกคนสวยของเรานะคะที่เป็นนักเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับนะคะผู้กำกับการแสดงเนาะวันนี้แม่ปานก็ได้รับประโยชน์มากมากเลยค่ะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆอย่าลืมส่งต่อนะคะอย่าลืมดูคลิปของแม่ประวานจนจบนะคะกดหัวใจแล้วกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ EP ต่อๆไปนะคะถ้าเพื่อนอยากจะให้แม่ประวานทำคลิปเกี่ยวกับด้านไหนนะคะก็ inbox นะคะคอมเมนต์มาได้เลยแม่ประวานพร้อมที่จะทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะกดติดตามแม่ประวานชาวนาพันล้านไว้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ